สวัสดีค่ะนักเรียนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาใช้เส้นนะคะเขาเรียกว่าเส้นจำนวนในการหาผลลบนะคะ ใช้อย่างไรทำอย่างไรนะคะ เป็นแบบฝึกหัดในหน้าที่ 86 กับ 87 นะคะ มาดูกันเลยง่ายค่ะนักเรียนเดี๋ยวครูจะทำให้ดู 1 ข้ออย่างละ 1 ข้อนะคะ หน้าละ 1 ข้อเพราะว่าไม่ทำให้เยอะ เพราะว่ามันง่ายนักเรียนมาดูกัน เริ่มต้นกันเลยนักเรียนนะเปิดมาหน้า 86 นักเรียนจะเห็นว่าการหาผลลบนะคะ การหาผลลบโดย เส้นจำนวน ทำอย่างไรนะคะทำอย่างไรมาดูเลยนะ ข้อที่ 1 เขาบอกว่า4ลบ3นะคะ4ลบ3ผลลัพธ์ได้เท่ากับเท่าไหร่ เรามาดูการจะไปหา 4 เราต้องออกจาก 0 นะคะ นักเรียนต้องออกจาก 0 เท่านั้น เอาง่ายๆคือเหมือนกับจรวดนะคะ จรวดจะต้องออกจาก 0 เท่านั้นนะคะ ในที่นี้คือ4ลบ3จรวดตั้งฐานทัพไว้ที่นะจรวดตั้งฐานทัพไว้ที่ 0 จากนั้นยิงขึ้นไปเท่าไหร่มาดูตัวแรกนะคะ ยิงขึ้นไป 4 นะ กระโดดมาถึง 4 จากนั้นทำอย่างไร มันลบนักเรียน การลบคือการถอยหลังกลับมานั่นเองนะคะ การลบคือการถอยหลังกลับมาเท่าไหร่นะคะ กลับมา 3 นะ นักเรียนก็เริ่มจากที่นักเรียนกระโดดไปถึง ถอยหลังกลับมา 3 1 2 3 นะคะ ปลายสุดจะเป็นคำตอบ ถ้านักเรียนไม่มั่นใจว่านักเรียนถอยมาครบ 3 หรือยัง นักเรียนเขียนตัวเลขกำกับไว้ตรงนี้ 1 2 3 โอเค นักเรียนถอยมา 3 ถูกต้อง ฉะนั้นตรงนี้คือคำตอบของนักเรียนนะคะ ตรงนี้คือคำตอบ นักเรียนก็เอาคำตอบมาใส่ตรงนี้นะคะ คือ 1 นั่นเองนะคะ ไปดูอีก 1 ข้อนะคะ ไปดูอีก 1 ข้อ โจทย์ข้อนี้บอกว่า6ลบ1เหมือนเดิม จรวดจะต้องเริ่มที่ 0 เสมอนะ เริ่มที่ 0 เสมอ จากนั้นยิงออกไปได้เท่ากับตัวเลขตัวแรกก็คือยิงไปที่ 6 นะ ไปถึง 6 แล้วเราหยุดจรวดเราไปได้แค่นี้ ลบ1นะคะ ลบ1คือถอยหลังกลับมา 1 นักเรียน ถอยหลังกลับมา 1 นะคะ ถอยหลังกลับมา 1 ถูกต้อง ปลายของที่ถอยหลังมาคือคำตอบ ให้นักเรียนทำแบบนี้นะ วาดรูปด้วย ทีนี้เราไปดูหน้าที่ เมื่อกี้หน้า 86 ไปดูหน้าที่ 87 87 ไม่มีจรวดมาให้นะคะ ฉะนั้นนักเรียนต้องเป็นจรวดเองนะ จรวดของเราก็คือนะคะ5ลบ3นะจรวดของเราต้องวิ่งไปที่5ก่อน ตั้งฐานทัพที่0นะตั้งฐานทัพที่0จากนั้นยิงจรวดไปตัวเลขตัวแรกก็คือ5นั่นเองตัวตั้ง ยิงไปนักเรียนพยายามโค้งให้สวยนะครูอาจจะโค้งไม่สวยโอเค มาถึงแล้ว5นะคะจากนั้นเขาบอกว่าลบ4ลบ4ก็คือถอยกลับมา 4ครั้งนะคะ ถอยกลับมา4โค้งนั่นเองนักเรียนก็ถอยมา1นะคะ2 3และ4ครบหรือเปล่าไม่รู้นักเรียนเขียนเลขกำกับเลย1 2 3และ4ถ้าโอเคนักเรียนถอยมาครบ4แบบนี้แล้วปลายของนักเรียนอ่ะปลายที่ถอยมาคือคำตอบ อีกสักหนึ่งข้ออ่ะข้อที่2นะข้อที่2ข้อที่2เขาบอกว่า9ลบ3 9ลบ3แน่นอนตั้งฐานทัพที่0เลยนักเรียนจากนั้นยิงจรวดไปตัวเลขตัวแรกคือตัวตั้งนะยิงไป9เลยนะวงสวิงกว้างๆหน่อยนักเรียนตั้งโด่งๆแล้วก็มาลงที่9โอเค ยิงมาแล้วลบเท่าไหร่ลบ3ลบ3แสดงว่าต้องถอยหลังกลับมา3นะคะกลับมานะ9ไป8นับ1 8ไป7นับ2 7ไป6นับ3ครบหรือยังลองเขียนเลขกำกับดู2และ3โอเคถอยมา3ครบปลายที่ถอยมาตรงนี้คือคำตอบโอเค let's go ทำเลยเพราะมันไม่ยากนะคะลุย